นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่โต๊ะแรกครับ
ดินค่ะ เริ่มมาญี่ปุ่นแล้วนะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ วัดเขาดินคุณพี่เชิญเลย
คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยววัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตกแต่งได้เหมือนญี่ปุ่นมากค่ะ ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นนะคะ ไปเที่ยวที่วัดนี้ก่อนได้เลยนะคะ เหมือนมากบอกเลย เราตัดเป็นสองคลิปนะคะ ด้านนอกก็สวยค่ะ ด้านในก็สวยค่ะ ไปดูกันค่ะ
นี่นะครับเชิญเลยครับเชิญเลย
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกู้ชาติกู้แผ่นดินว้ายสาธุ
ยังมีกระจับแล้วก็มีแห้วนะครับพี่น้องข้างนอกมี
อ่า เราเริ่มแล้วค่ะ
ร้านค้าหลายร้านนะครับใครยังไม่ได้ทานก็เชิญเลยนะครับ
เราเห็นญี่ปุ่นแล้วเห็นไหมคะ เห็นญี่ปุ่นแล้ว ฆ้องชัยหลวงพ่อเสือดำด้วยนะคะ วัดเขาดิน เดี๋ยวเราไปทำซะหน่อย <laughs> วิที่ตีก็หนักหนัก <laughs> สาธุค่ะ เที่ยวแบบเรานะคะ แม่เดินได้ค่ะ แต่เราไม่ให้เดินค่ะ
เอาเชิญไม่ต้องรีบร้อนนะครับมีรถรับส่งถึงห้าโมงเย็นนะครับพี่น้อง
มีแมวกวักดารุมะด้วยอุ๊ยดีจัง
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังเชิญเลยครับ
เป็นทางเข้านะคะ วัดเขาดิน
ไม่ต้องรีบร้อนนะครับมีรถแมวฝากรับส่งถึงห้าโมงเย็นคนที่ปิดทองหลวงพ่อดำวาจาสิทธิ์ข้างบนวิหาร
นี่คาถาบูชาหลวงพ่อล่ำนะคะ นี่เป็น เป็น เป็นคาถาบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ สาธุค่ะ ดารุมะน่ารัก ดารุมะเท่าไหร่เนี่ย เราดารุมะร้อยยี่สิบ
โอ้ยสวยนะเนี่ยเธอถ่าย
ได้แมวไปกวักตักเข้าบ้านช่อลายหรือยังคะ ได้แล้วค่ะ มีบรรยากาศนะคะ รอบๆทางที่จะขึ้นไปวัดเขาดินค่ะ มีของขายเราก็อุดหนุนแม่ค้าไปแล้ว อุดหนุนเช่าชุดไปหนึ่งร้อยแล้วก็ซื้อมะนาว นี่อันนี้อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ อันนี้ทางขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปทางขึ้น พาไปทางขึ้นก่อน เฮ้ยนี่ทางขึ้นค่ะ นี่ทางขึ้นนะคะ แปดสิบสามขั้น
ธูปเทียนจุดที่ตะเกียงครับ
ญี่ปุ่น หนึ่งร้อยบาท
เชิญเลยครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนเชิญเลยคุณพี่เชิญเลยครับ
อันนี้เบอร์เบอร์ชุดเช่า อ๋อ มันมีเบอร์ชุดเช่าด้วยแฮะ เบอร์ชุดเช่า
นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนโต๊ะแรกเชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลยวัดเขาดินไม่กาเกณฑ์นะพี่น้องตามกำลังศรัทธาครับคุณพี่ทุกคนที่
แต่งองค์ทรงเครื่องกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาค่ะ
ขายก็ยกแผงกลับไปเลย
โอ้โห น้องยิ่ง สวยสวย
ครับถ้าไม่อร่อยก็ลอง
อันนี้เป็นพระบรมธาตุเจดีย์นวมงคลเศรษฐีร้อยพระบาทแมวกวักทรัพย์ดารุมะขึ้นนะคะ
ได้ครับ ฟรีครับ เอาเชิญเลยพี่น้อง พี่น้องเชิญเลยครับพรุ่งนี้เป็นวันรวยคุณพี่ เชิญเลยครับเชิญเลย
ไปค่ะด้านหลัง เดินขึ้นค่ะ
ขอโชคขอ
ทุกคนมันมีกระดิ่งด้วย นี่ค่ะ
บ้านนะคะ
ไม่ใช่กระดิ่งนะคะ เป็นระฆังค่ะ เราพูดผิดอีกแล้ว
ไม่ดังอ่ะ
อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นทางขึ้นนะคะ อุ้ยอยากเดินขึ้นน่ะ แต่ว่าแม่มาต้องไปกับแม่ก่อน รถดูรถก็ยังน่ารักเลย
ทำบุญตามกำลังศรัทธาพี่น้องที่ได้มาวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น ไหว้หลวงพ่อแล้วเดี๋ยวเดินไปด้านหน้าเราจะมีรถแมวกวักรถมานิโกะรับส่งไปเมืองญี่ปุ่นบนยอดเขาไม่ต้องเดินขึ้นนะครับ
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
ไม่ต้องเดินขึ้นไหว้หลวงพ่อลำซ้ายมือนั่นนะ ไหว้หลวงพ่อลำหลวงพ่อสดำหลวงพ่อสดบนวิหารจุดธูปเทียนในตะเกียงซ้ายมือลูก เออโมทนาบุญกับลูกหลานทุกท่านทุกคนมาแล้วไหว้หลวงพ่อลำ
เป็นรถค่ะรถเป็น
พระวาจาสิทธิ์หลวงพ่อลำปากพระร่วง
รถเข็น
ที่อยู่บนวิหาร ขอเชิญได้เลยครับ
ไปไหนกันคะ
ไหว้หลวงพ่อลำแล้วก่อนจะกลับบ้านจะถวาย
ไปไหนกันคะ ให้
ไปญี่ปุ่นให้
สังฆทานก็มาเปลี่ยนสังฆทานที่คณะกรรมการแล้วก็ถวายพระสงฆ์
ให้
ไปวัดเขาดินจ้า
หรือท่านจะซื้อโลงศพให้กับผู้ยากเราร้อยปีถึงจะใช้เลยครับ
ไปขึ้นขึ้นไปชมวัดเขาดินด้านบน
ด้าน
ร้อย
ค่ะ
บนนะคะนั่งรถสองแถวเนาะรถอะไรนะมารุโกะอะไรมารุโกะ
ปีก็อยู่สุขสบายนะครับจะไปอยู่ติดเตียงไม่เอา
มาลูก
แลนด์ มารุโกะแลนด์อะไรก็ไม่รู้ น่ารักอ่ะ นั่งรถ
อัปเดตไหม
สองแถว ว้ารถ
อ่ะอ่ะ
ไปเลยกุหลาบแดงกันคนละหนึ่งช่อนะคะ
นี่เป็นบริเวณรอบๆค่ะ
กับเครื่องหอมเรียกทรัพย์ค่ะทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ ปัจจัยใส่ในตู้ได้เลยค่ะ
นี่รถค่ะ โมนิกิ โมนิกะ นิกิ วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
วัดเขา
วัดเขาดิ
วัดเขาดินเป็นวัดญี่ปุ่นเนาะ ข้างหลังเป็นอะไรเอ่ย ข้างหลังเป็นอะไรเอ่ย อานอย
มหาเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสัง
อ่า เราขอเปิด vlog ของเราเลยนะคะ วัดเขาดินจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ทรัพย์ค่ะ
มาถึงวัดเขาดินแล้วนะคะ มากราบไหว้พระทางด้านพระมหาธาตุเจดีย์ด้วยกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านนะคะ ท่านเป็นกลางประธานทรัพย์ค่ะ
โอ้ยนี่อยู่ข้างในค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เราจะหยิบกุหลาบแดงกันคนละหนึ่งช่อจากเครื่องของเรียกทรัพย์กันคนละได้จุดที่นี่ก็ได้จุดที่บ้านก็ได้ค่ะ
แต่ยังไม่เห็นนะ อันนี้ มันเป็นน้ำหอม
แสดงหน่อย
เขาบอกเป็นน้ำหอมไปฉีดอะไรนะน้ำหอมอะไรนะ
ฉีดกระบองเงินกับกระบองทองด้านหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านได้เลยค่ะ
นี่อะไรผาหินเต่า มันคืออะไรเนาะผาหินเต่า
ส่วนเครื่องหอมเราจะฉีดที่กระบองเงินกับกระบองทองด้านหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านนะคะ
ซากุระ
ส่วนที่เหลือเราจะนำมาฉีดที่ด้านในที่กระเป๋าสตางค์ของทุกท่านนะคะ
อ๋อ อุ้ยสวยอะซากุระ
ส่วนขวดเปล่าเราจะวางใส่ที่พานด้านหน้านะคะ
<laughs> ซากุระปลอม
ได้เลยค่ะ เครื่องวางของทางวัดเขาดินนะคะ เพื่อที่ให้ทุกท่านได้รับทรัพย์กลับบ้านกันทุกคนนะคะ
เป๋าตังค์ด้วยน้องเขาบอก <laughs> แล้วฉีกกระเป๋าตังค์น้องด้วย
ส่วนท่านใดที่จะถ่ายรูปกับหน้าผาหินเต่ามังกรนะคะ ทุกท่านสามารถถ่ายรูปและเช็คอินที่หน้าผาหินเต่ามังกรได้นะคะ เพราะเป็นไฮไลท์ของทางวัดเขาดินเราจ้า
อ๋อ อะไรนะพี่อ้อนตรงนี้
ได้นะคะ
ผาหินเต่ามังกร
ทำบุญตามกำลังศรัทธาของทุกท่านได้เลยค่ะวัดเขาดินเราไม่กาเกณฑ์นะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ผาหินเต่ามังกรเขาบอกว่าเป็นที่เช็คอินได้ว้าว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 เดี๋ยว
ส่วนท่านใดที่กราบไหว้พระทางด้านพระมหาธาตุเจดีย์เสร็จแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าไปด้านในวิหารกันต่อได้เลยค่ะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นชื่อเห็นไหมพี่อ้อนเห็นชื่อ
ด้านในวิหารจะมีรอยพระพุทธบาทนะ
ลมค่ะ คลิปนี้เราพาชมรอบๆก่อนนะคะ
เสาแดงก็ไม่รู้นะ
ของเรานะคะ นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่มาถึงวัดเขาดินแล้วนะคะเรียนเชิญลงจาก
มีพระนอนด้วยนะคะ
นะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
แต่พระนอนยังไม่เสร็จ
ท่านใดที่มาถึงวัดเขาดินแล้วนะคะจุดด้านนอกนะคะ จะเป็นจุดให้ทุกท่านได้กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อองค์พระและองค์ท้าวเวสสุวรรณปางประธาน
ประตูสีทองค่ะ น้องแมว พระนอนค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วแหละเขากำลังก่อสร้าง เขาบอกโยกก็จบยินดีต้อนรับ ทำไม แดดร้อนดีไหมพี่ยอด สวยไหมคะวันนี้ สวยเนาะ ดูสิ อ่า เดี๋ยวรอบค่ะ แล้วดูรอบๆเนาะ อ่าแดดร้อนนิดนึงนะคะ <laughs> นะคะ สวย มหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะคะ เรามีสาวญี่ปุ่นสองคนค่ะ <laughs> โอ้ สวยมาก ไหว้พระกันนะคะ พระพุทธมหาจักรพรรดิ อมรรัตนศรีสุวรรณภูมิ สูงมาก <laughs> ด้านหลังของท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ แต่ดูวิวค่ะ ดูวิว สวยมาก วิวนี้จะเป็น อะไรใกล้ๆหินเต่าเดี๋ยวนะ ผาหินเต่าค่ะตรงนี้ อันนี้แม่เราค่ะ แม่เราไม่เดิน
ลงบันไดเสาโทริด้านล่างนะคะ เดินเข้ามาทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ลงด้านเดิมท่านขึ้นมาได้เลยนะคะ
รอบๆค่ะ
บันไดเสาโทรินะคะ ด้านล่างนะคะ
ท่านพระนอน
ด้านล่างนะคะ ท่านนะคะเข้ามาทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ถ่ายนะคะ สาวญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าอันนี้มันกวักกวักซ้ายใช่ไหม
เรียกใช่ค่ะเรียกลูกค้าเรียกคน
เรียกคน อ๋อ อ๋อถ้ากวักซ้ายเรียกผู้คนเรียกลูกค้า
เรียก คือเรียก เรียกเป็นการเรียกเรียกทรัพย์เข้าบ้านแต่ถ้าเกิดว่ากวักขวาคือเพิ่ม
อ่าอ่าอ่า อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะคะ แมวเลยนะ
แมวยูกิโตะ
ยูกิโตะ อันนี้กวักขวาเป็นกวักโชคลาภเนาะใช่ไหมคะ
เพิ่มโชคเพิ่มลาภ
เพิ่ม เพิ่มโชคเพิ่มลาภค่ะ นู่นน้อง น้องตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนู่น อันนี้น้องตัวเล็ก เช่าน้องยูกิโตะไปหนึ่งตัวนะคะ เป็นแมวกวักมือขวา น้องบอกว่าเรียกโชคเรียกทรัพย์ เรียกลาภ แล้วก็ทางวัดก็ปลุกเสกแล้ว ทำจากเรซินใช่ไหมคะลูก
ใช่
อ๋อทำจากเรซิน อันนี้เป็นรุ่นที่สองเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นรุ่นที่สอง
มันเหมือนกันไหมรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สอง
รุ่นที่หนึ่งเขาจะหลับตารุ่นที่สองลืมตาจ้ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายลืมตาย
ใช่
<laughs> น้องหลับตา น้องลืมตา ว้าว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 น่ารักอ่ะ เอาเอาหนึ่งตัวเอาหนึ่งตัวกัน
เสีย
ผีเสียเท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบบาท เช่าตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ ไหนไหน
กำไรกำไรนี่ไง
อ๋อ นี่ไงนี่ไงหกสิบบาท
เอาไปเอาไปเสี่ยง
ดูค่ะน้องนารุโตะค่ะ ใช่ไหมพี่ออสนารุโตะใช่ไหม <laughs> เอ้า
น้องแมวชื่อน้องยูกิโตะนะคะ
นี่นี่นี่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านหน้า <laughs> มีโทริอิประตูเล็ก น่ารักจริงๆเลย ไปค่ะ <laughs> จะโงยตุ๊บลงไปไหมเนี่ย <laughs> อ้าว เหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ แมวกวักทรัพย์ เออ อันนี้ อันนี้น้องแมวกวัก อ่า แล้วอันนี้นะคะ น้องแมวกวักทรัพย์ ตัวใหญ่ค่ะ สูงเก้าเมตรค่ะ เห็น เห็นน้องเขาบอกนะคะ น้องคนขายเขาบอกสูงเก้าเมตร
มากราบไหว้พระทางด้านนี้กันก่อนนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยจ้า
มาเนคิเนโกะแลนด์วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ยะ ไหวอะ
คลิปนี้เราพาไปชมด้านนอกแล้วนะคะ เราก็ขอจบคลิปของเราก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมด้านในค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่อง Sister Journey ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ